ความยิ่งใหญ่ของ Phantom เนี่ยผมคิดว่ามันมันเป็นความยิ่งใหญ่โดยรวมทั้งหมด
อืม
นะครับ แล้วมัน <laughs> เราจะบอกว่ามันใหญ่ในทุก element ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเผื่อพูดถึงในเรื่องของเอ่อเอ่ออ่ะเห็นง่ายๆก่อนเลยเห็นชัดๆเลย production คือฉาก
อืม อา
ฉากฉาก costume แสงสีเสียงนี่คือมันยิ่งใหญ่ตระการตาอย่างชนิดที่ว่า โอ้โห มันว้าวมากนะครับ
อืม
โอ้โห ทั้งทั้งทั้งมีเรือพายอยู่บนเวท
โอ้โฮฉากในตำนานอืม
ี เอ่อฉากในตำนานมี staircase ที่เต็มไปด้วย
อืม
masquerade ball
ค่ะ
อะไรต่างๆ chandelier ตกลงมาอะไรเงี้ยมันมันเป็น
อืม
special effect อะไรต่างๆ ที่มันทำที่มันที่มันตื่นเต้นแล้วก็ตระการตา
อา
ในขณะเดียวกันในเรื่องของเรื่องราว story ของมันก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่
อืม
นะครับจากจากคนคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วหน้าตาเอ่อ
ไม่ได้หล่อสวยในแบบ
ไม่ได้หล่อสวยจนต้องปิดเอาไว้ด้วยหน้ากาก
อา หน้ากากค่ะ
นะครับ แล้วก็หลงรักกับกับเอ่อเอ่อเสียงเพลงจากผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม คริส อืม
นะครับ แล้วก็เอ่อพยายามจะปั้นเขาให้เป็นให้เป็นนักร้องเอ่อเอ่อออเปร่า
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันแต่ว่าพอพอมีเกิดมีความอิจฉาริษยาอะไรกันขึ้น ก็มีการฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อืม
เรื่องนี้ก็ไปดูกัน เพราะฉะนั้นเรื่องมันก็จะมีความคือ passion มันสูงมากเรื่องเรื่องราวมันก็ยิ่งใหญ่
อืม
แต่ที่ยิ่งใหญ่จริง
ค่ะ
ๆ แล้วที่ที่มันทำให้ทุกอย่างมันมันมันเอ่อ combine together ได้เนี่ยมันคือบทเพลง
อืม
มันคือตัวเพลงที่มันเป็นเอ่อบทเพลงที่มันยิ่งใหญ่มากเอ่อแต่งโดยเนี่ยแหละครับคุณแอนดรูว์ลอยด์เวเบอร์
ค่ะ อืม อืม
ที่ก็เรียกว่าเป็นเอ่อ
Composer นะอืม
หนึ่งในเจ้าพ่อ
อืม
<laughs> composer ของของละครทั้งบรอดเวย์และก็เวสต์เอนด์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เอ่อมันเป็นแทบจะเป็นสกอร์ที่ที่ที่ดีที่สุดของเขา
อืม
นะครับ แล้วก็มันมันมันยิ่งใหญ่มาก มันเรียกว่ามัน sweep มากโรแมนติกแล้วก็แล้วก็แล้วก็มันก็
อืม
sweeping มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันยิ่งใหญ่ยังไง มันยิ่งใหญ่ในทุก element เลยครับ
อื
<laughs> มันยิ่งใหญ่ในทุก
ม
element การแสดงต่างๆ มันก็มันก็ใหญ่ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อเอ่อเล่นใหญ่
อืม
Rachadalai ไม่พอครับ มันมากกว่าครับ
เอ่อมันต้องคงคอนเซปต์เนาะ
ครับ
เวลาที่เราบอกว่าเล่นใหญ่ Rachadalai มันต้องใหญ่แบบนั้นจริงๆ
โอ้ อันนี้มันสุดยอดแห่งความตระการตา
เออ
สุดยอดแห่ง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 เอ่อความรู้สึกในในในทุกๆมิติครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อมาดูกันนะครับ มันสุดยอดมากๆจริงๆครับ
อืม คือ bigger than the biggest <laughs> คือไม่รู้จะ define ยังไงว่ามันใหญ่ขนาดนั้นจริงๆนะคะ